แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับผมตัวเน้น 72 กับ 73 นะครับ วิ่งรูด7ครับผมเน้น 72 กับ 73 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 18 ครับผม 18 ธันวาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 7 ครับผม วิ่งรูด 7 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้นะครับผม 8 3 7 2 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา4ตัวนะครับผม8 3 7 2ครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผมวิ่งรูด7 4ตัว8 3 7 2นะครับก็จะตัด3ตัวได้8 3 7ครับผม8 3 7กับ3 7 2นะครับ2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ครับผม72ครับผม73ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็น78ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผม23ครับผม28นะครับ แล้วก็38ครับผม วันนี้เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยครับเรามีเลข23 27 28นะครับผมเลขเบิ้ลเราก็จะเป็น33นะครับผม77ครับแล้วก็88ครับผม ตอนนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม18 ธันวาคม 2568 ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับผม4ตัว8 3 7 2 3ตัว8 3 7กับ3 7 2ครับผม วิ่งรูด7นะครับ4ตัว8 3 7 2 3ตัว8 3 7กับ3 7 2ครับผม2ตัวเด่นนะครับ72 73 78ตัวกันเป็น23 28แล้วก็38ครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม33 77 88ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ2ตัวเด่นครับผม72 73 78ตัวกันเป็น23 28แล้วก็38ครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม33 77 88ครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นใน2รอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่72ครับผม 72 กับ 73 นะครับตัวเน้น2รอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 72 กับ 73 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ถูกอกถูกใจนะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ